9ขุนเขา8สีทันดร รวมกันเป็นสหัสโลกธาตุตรีสหัสโลกธาตุไม่มีสิ่งใดที่ตัดไม่ได้ วิชาลับสามดาบ ตรีสหัสสหัส ทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด เอาละครับผมวันนี้สั้นๆง่ายๆเลยนะฮะคือไม่มีอะไรมากนะครับผมอยากจะเล่น Ryoma แบบ 3 ดาบเหมือนโซโลเว้ยท่านผู้ชม อยากรู้เหมือนกันนะฮะว่าเซตไอเทม 3 ดาบปัจจุบัน ถ้าเอามาเล่นใน patch ปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันในตัวเกมพร้อมกันเลยดีกว่า แต่ก่อนจะไปขอแนะนำเซตไอเทมก่อน Signature รองเท้ากันซีซีมีแล้วหนีได้สบายตัว Spear of Longinus ไม่ใช่แค่แทงให้หยุดแต่ลดเกราะ Broken Spear ไม่มีเมียก็เสียวได้มุรามาสะเพลงดาบมรณะแห่ง late game ดาบแดงแรงฤทธิ์ไม่รู้ว่าจะได้ออกหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ออกก็แสดงว่าเกมจบก่อน ชิ้นสุดท้ายจะเป็นเกราะเกิดหรือจะเป็นอะไรก็ได้ตามแต่นะครับ ส่วนพลังแฝงผมแนะนำเป็น Curse of Death Curse of Death อีกแล้วเหรอ <laughs> Curse of Death มา 3 คลิปแล้ว เพราะว่า Ryoma ของเราเนี่ยนะฮะเป็นตัวที่ตีค่อนข้างรัวนะครับผมโดยเฉพาะ ulti นะฮะ โดยเฉพาะ passive skill คือแบบยังไงเราก็ต้องตีเกิน 3 ครั้งอยู่แล้วนะฮะ Curse of Death ชิ้นนี้บอกเลยว่าแทงโดยรัวแทงย้ำๆนะครับผมกับวิชา 3 ดาบของโซโลในวันนี้นะฮะ 3 ดาบ 3 ไอเทมจะเป็นยังไง ไม่รอช้ากดไลค์500 ไลค์แล้วไปได้ดูเด็กตุ๊ดเด็กตุ๊ดตกเกมได้เลย <laughs> จะพูดเลย
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ID เกม รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็น item code ID เกมออนไลน์ และบริการใหม่ล่าสุด บริการเติมเกมส่วนลดที่ถูกที่สุด สามารถเลือกเติมเกมยอดฮิตได้แล้ววันนี้ที่ขั้นเทพลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
โอเค แวนด้วง Veera โอเมก้า Ryoma นะครับผม โอ้โห แล้วฝั่งตรงข้ามเป็นโอเมน ริง มวย เทล Riktor ผมว่าเกมนี้รูปเกมนี้คือแบบ ซูซีนะซูซีเด้งกันไปได้เลย โอเค เอ้ย วันนี้ผมจะเล่นเป็น อุ้ย โอ้โห โดนต้องมาก็โดนต่อยเลย <laughs> ผมจะเล่นเป็นเรียกได้ว่า Ryoma โซโลนะครับผมก็คือเล่นเป็น 3 ดาบนั่นเองนะฮะ3เจาะเกราะนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยว รู้สึกว่าตอนนี้จะยังมีไฟอยู่นะฮะเราไม่รู้เหมือนกันว่าฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงไหนนะครับโรเจอร์เดสแต่ก่อนอื่นเราต้องลาก buff แดงก่อนนะฮะเจอคุณโอเมนด้วยโอ้ my god คลิปที่แล้วเราก็เจอกันไม่ใช่เหรอโอเมน Ryoma เจอโอเมนบอกเลยว่าถ้า Ryoma โดนโอเมนปักเนี่ยก็สามารถตายได้นะครับ เฮ้ยตีนกว่ะตีนกว่ะ จะทำอะไรอ่ะจะทำอะไรอ่ะ เตรียมตัวล้านนกให้ดี อย่าบังคับอย่าอุ้ยเด็ด โอ้ยมึงเจ้าเอ้ย เอาปะละเอาปะละ skill หมดแล้ว skill หมดแล้วยืนตีธรรมดานี่แหละยืนตีธรรมดายืนตีธรรมดานี่แหละเฮ้ยได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่เอาไปอีกปาดเอาไปอีกแทงเจ็บปะละเนี่ยเจ็บปะละเนี่ยเฮ้ยเข้ามาเด้เข้ามาเด้ <laughs> เข้ามาเด้ skill หนึ่งจะรีแล้วเนี่ย แต่ก็ต้องกลับบ้านก่อนเหมือนกันนะฮะโอเคผมเอ้ยผมเซตมาเป็นดาบดูดเลือดเหรอไม่ใช่ดาบตัดเลือดผมเปลี่ยนเป็นลองกินุสแล้วกันแน่3ดาบท่านผู้ชม บอกเลยว่าแล้วก็ skin นี้เนี่ยโซโลเป็นคนมาพากย์ด้วยนะฮะโซโลเป็นคนมาพากย์ skin ยากุซ่า Ryoma นะฮะ นี่แล้วด้วงก็เข้าไปเก็บ <laughs> ด้วงเก็บงาน ด้วงสายเก็บงานเอาแล้วผมไม่ได้ assist สงสัยนานเกินไป เสียใจอ่ะเพื่อนไม่ได้ assist อ่ะไม่รวยเลย โอเคฮะ creep เข้าป้อมก็อย่าเพิ่งไปตีก็ได้นะท่านผู้ชมอย่า ยังไม่ถึง5นาทีนะฮะตีไปก็เท่านั้นอ่ะปล่อย creep เข้าไป เรามาดูดเวลกับด้วงดีกว่าน้องด้วง Veera อยู่กลาง Veera โอ้ยโอ้โหรีบเคลียร์จำเพื่อน <laughs> Veera บอกกูไม่ให้พวกมึงมาดูดนะฮะ ยังไงเนี่ยเอ้ยโอเมนแลดก่อนแลดก่อนโอเมนจะตีโอเมนจะตี อันน่าดักสินะกูไม่ไปหรอกกูรู้กูรู้ <laughs> กูรู้ กูรู้กูรู้ อ้อมดีครับผมรออะไรล่ะฮะ นี่แน่ ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเขาเลเวล4แล้วนะ น่าจะอยู่ในนี้นะ ฟันลมดูอุ้ยไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว ต้องตามโอเมนให้ทัน โอเมนเจ้าอยู่ที่ไหน มันขึ้นไปบนปะวะใช่แน่เลยมันไปบนโอ้โห ต้องไปช่วย ต้องไปช่วย มาเล่นเพื่อนเราแล้วมาเล่นเพื่อนเราแล้วผมกำลังมาผมกำลังมาใครวะเนี่ยลิงตึบเอ้าเฮ้ยโอ้โหไม่ตายได้ไงวะเนี่ยเลือด โอ้โหเลือดมันกระจึงเดียวเสียบอยู่เสียบจูจับ โดดโดดอ้าวว้าวว้าวอุ้ย โอ้ลิงไม่ตายได้ไงวะท่านผู้ชม <laughs> คือ ผมทั้งอันนี้โดนทั้ง passive โดนทั้งแทงโดนนะเว้ยท่านผู้ชมโอ้โห โอเคฮะบัฟฟ้าเกิดพอดี ได้ปะวะโอ้มันตีตัวเล็กอยู่อะ โอ้ไม่ได้แล้วท่านผู้ชมไป ถอยดีกว่าถอยดีกว่าเพื่อความ safe ดูดเลือดจากนกจ้า โอ้ยเดี๋ยวมึงอ้าวมึงมา เจ้า มึงอ้อมมาแบบนี้เลยเหรอ ลาก flicker ไม่ออกเลยเมื่อกี้ โดนอะไร โอเคป้อมบนแตกแล้วนะฮะสลับครับผมสลับมาเลยบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยถ้า Ryoma มีถือแบบถือดาบ3เล่มนะท่านผู้ชมบอกเลย <laughs> มันจะโกงที่สุดในเกม <laughs> โอเคนี่แค่เล่มเดียวแบบ ยัง จิ้มตัวบางนี่ร้องแบบ อ้อเลยโอ้โหเดี๋ยว <laughs> นั่นมาเสียงคลาง โอเค อุ้ยด้วงนายไปโดนอะไรมานายเกือบตายเลยเหรอ ถึงเวลาเวท creep ครับผมปับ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  Ryoma เป็นตัวที่เวทไวมากนะฮะท่านผู้ชม มีโอกาสตัดได้ก็ตัดเลยเพราะว่า Ryoma เป็นตัวที่เก่งรวยแล้วเก่งรวยก่อนคือเก่งนะฮะคุณผู้ชมคือเราพยายามทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองรวยที่สุดนะฮะตัดได้คือตัดตัดได้คือตัดว่างั้น โอเค เดี๋ยวลองกินนุชมาชิ้นแรกเลย ผมต้องลดเกราะให้ด้วงนะฮะท่านผู้ชมนี่เรียกว่าด้วงก็จะแบบบึ้มเข้าง่ายๆ แบบผมเสียบให้ในด้วงโดดบึ้มเรียบร้อยบอกเลยว่าหายนะฮะ แต่เหมือนมีอะไรกันเลนล่างแวบแวบ แวบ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 โอเมนอยู่ไหนวะท่านผู้ชม มวยอยู่นี่เสียบหน่อยมวย เอาไปอุ้ยโอเมนอยู่บนชิบหายแล้วแตกปะเนี่ย แตกปะเนี่ยโอเมน อยู่ในนี้หรือเปล่านายดักเราหรือเปล่าโอ้ไม่ดักว่ะท่านผู้ชมโอเคโชคดีไปโชคดีไปแหม ไม่ได้แดกป้อมพี่หรอกบอกเลยพี่นี่ยอดนักกันป้อม นะฮะเคลียร์นกก่อนเลยเพื่อนอย่าเพิ่งไฟนะ <laughs> ไม่ได้ไปเติมนะไฟตอนเนี้ยเอา เรียบร้อยโอ้ยโอเมนไปกลางโอเมนไปกลางกลางสองกลางสามบ้าไปแล้ว มันบ้าไปแล้ว มัน ตีป้อมกูเหรอฮะ ชึบปั๊บชึบ ปั๊บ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  แทงรถก่อนแทงรถก่อนจะอ้าว โอเมนฮึบอยู่ในนี้ อ้าวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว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 กูงงช็อตเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> Riktor ขอฟันหน่อยเออ โอ้ยมึงก็ผิวจังเลยเอ้ยโอเคเสีย flicker ฮะ เดี๋ยวท่านผู้ชมช็อตเมื่อกี้ผมได้ฆ่าโอเมนนะ ผมได้ฆ่าโอเมนนะช็อตเมื่อกี้ คืออีหยังวะ คือป้อมยิงเขาเหรอท่านผู้ชม ผมไม่แน่ใจว่ะน่าจะใช่แน่เลย โอ้โหแล้วน้องเทลมาอยู่แบบนี้น้องเทลตายไปสิครับ เอาเร็วเพื่อนเอาเร็วเอ้ยอุ้ย Riktor มา Riktor เลือดน้อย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 ด้วงของามงามสวยโอ้โหแล้วไม่โอ้โหแล้วไม่เอาให้มันตายด้วงด้วงด้วง ตู้อยู่ สละชีวิตเพื่อชาติแล้วช็อตเนี้ยโอ้โห โอเคที่ด้วงไม่ตามเราเพราะว่าโดน <laughs> มวยมาประกบ <laughs> โดนมวยมาปิดหลัง ด้วงบอกโอ้โหไม่น่าตามมึงไปเลย Ryoma นะครับโอเคแต่ก็ฆ่า Riktor ได้นะฮะภูมิใจปะเนี่ย <laughs> คือฝั่งเราอ่ะท่านผู้ชมตัวต้นเกมทั้งนั้นเลยนะเว้ย <laughs> เอาจริงนะ late game สุดๆผมว่าน่าจะเป็น Veera ว่ะ Veera late ก็ถ้าฝั่งตรงข้ามออกแบบแข็งๆถึกๆ ก็ไม่ได้เดี๋ยวเฮ้ย ลดก่อนลดก่อนลดก่อนอ้าวโอ้โหมีอยู่เฉย รักแท้มีอยู่จริงรักแท้มีอยู่จริงเดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้นึกว่ามีแต่โอเมนคนเดียวโอ้แทงไปโดนลิงด้วย โอเคเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วฮะท่านผู้ชมพูดถึง late game ใช่ไหมผมว่า late game ฝั่งเราเสียเปรียบนะเพราะฉะนั้นต้นเกมชนะได้ก็ต้องรีบชนะนะเนี่ย <laughs> ดวง late game ก็จะเริ่มเข้ายากฮะเริ่มขึ้นบ้านยากอะไรแบบนี้เนาะท่านผู้ชม โอเค น้องเทล น้องเทล ตาย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย มีคนมากันไหม Hello my friend Hello my link my link หายตัวแล้วมาดิมาดิมาดิดูเลือดรอเลยเนี่ย ไม่มาครับผม ตัด creep ให้หมดฮะ ลิงจนก็เรียกได้ว่าก็เหมือนด้วงจนนั่นแหละฮะ ใครทำอะไรกันวะน่ะ อุ้ย2-4ชิบหายแล้ว ปึ๊บ เดี๋ยว Veera เดี๋ยว เขาเดี๋ยว Veera เราว่าเราเคลียร์ creep ก่อนดีกว่ามัน2-4นะ Veera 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 กูก็จะใส่อย่างเดียวกูจะโอ้ยเสีย flicker ว่ะเสีย flicker โอเคปึ๊บลด cooldown ลด cooldown ลด cooldown โอเค มัน มาแล้ว Veera ผมมาแล้ว shutdown shutdown ลิงปึ๊บทุบกูดิ มึงอยู่ไหนโอ้โหไปทุบ Veera ฉลาดจัดฉลาดจัดลิงคนนี้ ลิงคนนี้แต่ผมได้ฆ่า Riktor มันมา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 ครับอ้าวว้าวอ้าวว้าวอ้าวว้าว Double kill เรียบร้อยมาดาบเล่มที่3ของผมมาแล้วฮะท่านผู้ชม ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าอัปเดต ดาบของโซโลนะฮะท่านผู้ชมดาบของโซโลชื่อว่าอะไรบ้างวะเล่มแรกคือวาโดอิจิมอนจินะฮะชิ้นต่อไปก็คือซังไดคิเทสึนะฮะส่วนชิ้นล่าสุดนะครับผมเป็นดาบของโอเด้งนะฮะนี่ spoil ไปเลย <laughs> เป็นดาบของโอเด้งซึ่งโอเด้งเนี่ยเป็นนักดาบประจำเรือของโจรสลัดโกดีโรเจอร์นะฮะท่านผู้ชมเป็นดาบเอ็นมะนั่นเองดาบที่สามารถผ่านรกได้นะฮะ อันนี้อัปเดตข้อมูลโอเคปัจจุบันโซโลใช้ดาบ3เล่มนี้นะฮะแล้วก็ปัจจุบัน Ryoma ก็ยังถือดาบเล่มเดิมอยู่นะครับ <laughs> ไม่เปลี่ยนอะไรไปเลยเลยเหรอโอเมนยังไงเราเรียกได้ว่าเรามีดาบ3เล่มเราโคตรแรงอ่ะโอเมนเกาะนายไม่มีปัญหากับเราเลยแรดอุ้ย แรดจะโอ้โหไอ้ปอมบ้าเลยอุ้ยกด recover ไปติดด้วย <laughs> กดไม่ใช่กดไม่ติดกดไม่ทันแต่อ้าว เดี๋ยว เอา double kill ด้วงมาไงวะ กูขับ ด้วงแอร์ไลน์ ด้วงแอร์ไลน์คุณจะไม่ตายเพียงลำพัง พิมพ์แป๊บ <laughs> ปั่นปั่นแป๊บ คือแรดวับคือแรดแบบ แบบไว้วางใจแล้วว่าโอ้โหไม่มีอะไรมาหากูแน่ๆแรดคงคิดแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมปรากฏว่า <laughs> ดวงเงี้ยวตูม <laughs> โอเคตี Dark Slayer กันฮะ ตึ๊ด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  แรงไหมมันก็แรงนั่นแหละนะฮะท่านผู้ชมออกเจาะเกราะ3อันมันจะไม่แรงมันก็บ้าไปแล้ว เดี๋ยวผมออกมาเจาะใครวะเนี่ยในเกมเนี้ย เกราะ3อัน โอเคเพื่อน เฮ้ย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 ลิงลิงลิงมันมีแต่ตัวบางๆเลยนะจริงๆ จริงๆคอนเทนต์เนี้ยผมควรจะต้องเจอตัวหนาๆนะแต่หนาที่สุดในฝั่งเขาอ่ะก็คือโอเมนเว้ยท่านผู้ชม <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรามาทำคอนเทนต์เพื่อท่านผู้ชม Ryoma Ryoma ผู้มีไอดอลไปโซโล นี่ดวงไม่มาตีกูก็ลดเกาะให้เพื่อน แวนยิงเข้าไปยิงเข้าไปเพื่อน ยิงเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งไฟอย่าพึ่งไฟ ดวงไปแล้วดวงไปแล้วมงไปแล้ว เสียบเฮ้ยลิงหายลิงอยู่ยัง หนีไม่รอดหนีไม่รอดบอกเลยบลัดแบรดบลัดแบรดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แวน แวนมึงเอ้าเดี๋ยวมึงวิ่ง ออกก่อนเดี๋ยวเมื่อกี้แวนมันวิ่งขึ้นไปแล้วก็ไปยืนนิ่งอยู่ในป้อม <laughs> คืออะไรวะเนี่ยหลุดเหรอโอ้โหสงสัยเรียกได้ว่าแกร็บโทรมาฮะไม่แกร็บโทรมาก็เมียโทรมาแหละช็อตนี้โอเค จบเกมแบบ easy ฮะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยัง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 เหลือเทลยังเหลือเทลยังเหลือเทลตีบ้านตีบ้านตีบ้านเอ้าโอ้ดาบเล่มที่4มาแล้วฮะท่านผู้ชมบอกเลยว่าเฟนเลียทูธแต่ทำไม creep ไม่เข้านี่หว่าไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยกูตีบ้านแล้วกูไม่สนใจแล้ว ต้องรีบจบอย่า late เด็ดขาดบอกเลย <laughs> late ไปยากชิบหายเลยเกมนี้นะครับ โอเค สุดยอดครับผม ก็เรียกได้ว่า เจาะพรุนเลยฮะ อันดับ2ฮะ ดวง MVP ไม่แปลกใจ <laughs> เล่น สุดยอดอยู่นะดวงใช้ได้เลยฮะ เหรียญทองด้วยโอเคเราไปดูสกอร์กันดีกว่านะฮะ เราห่างจากด้วงเท่าไหร่เอ่ย ผมว่าน่าจะไม่ห่างมาก 9.6 กับ 10 <laughs> ไม่ห่างมากบ้าอะไรแล้ว 9.6 กับ 13.0 เฮ้ยเดี๋ยวแวนมึง 3.5 เหรอแวน เดี๋ยวแวน โอ้โหแวน damage 40,000 แวน damage น้อยกว่า โอ้ไม่ใช่น้อยกว่าแวน damage เท่าโอเมก้าเลย <laughs> โอเคโอเคไม่ว่าเพื่อนนะฮะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า See you again หรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรนะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้ถ้าว่างถ้ามีโอกาสก็จะทำให้นะฮะหลายๆคนทวงมาแบบทวงพี่ผมทวงตัวนี้ไปทำไมพี่ไม่เห็นทำให้เลยคือผมเล่นใน rank ส่วนใหญ่นะท่านผู้ชมแต่ถ้าแบบมีโอกาสทำให้ได้จริงๆอ่ะผมก็ทำให้เลยนะแต่ว่าบางทีเล่นใน rank ไงเล่นใน rank มันก็คือเล่นใน rank ไงเราจะไปเลือกตัวแปลกๆก็กล้องดับครับผม <laughs> ก็ไม่ใช่ละโอเคนะครับผมเจอกันคลิปหน้า see you next time.